สบายดีมั้งคนเด้อะมื้อนี้อยู่กับซองแดงและหูบเบอแก้วเดอ้อมื้อนี้สิพาให้ความหู้เนาะเกี่ยวกับการซ่อมรถนะเนาะแล้วเบิ่งนํากันเนาะรถลูกค้าไปไหนไหนเนาะเฮ้เบิ่ง,งสภาพรถลูกค้าเดอ้อเราว่า ป้าได้สองสามเดือนแล้วบวกคีแล้วนะนี่นี้บปติดเลยวะทำไมเอาเซ็ตเบิงกนะเอาสิไปไล่เซ็ตกันเบินะ้างก่อนอื่นเนาะมาเซ็ตไฟบังก,ก์ก็ได้ทออีๆควายเนาะควายหนที่เซ็ตไฟแล้วก็เซ็ตน้นำมันเนาะะลาลากเลยน้ำมันกับไฟเนี่ยเป็นสุดเนาะ เดีวอื่นไปตามมาเนาะนี่เซ็คไฟบนกันว่าไปมาบ่ไปมาสายนี่บ่ไปได้แล้วทีนี้ลูกค้าแบบลดบูม,นนะมนีน้ำมนนันแล้วเขาต้องเติมน้ำมันละกันไรน้ำมันเบอร์กันเวลาเขาเติมน้ำมันลงไปแล้วเขามาเซ็คบ,บุง้งเนาะว่าน้ำมันลงบ่ มันลงอยู่ขาบิลบนคลายนอ็อตตีเดอร์บนขาบิลนี่น้ำมันมันจะน่าจะตันอยู่เนาะนนปกติมันลงแห้งก็นี้นะนี่แบบซึ้งๆงงงแกะปาตัวนี้บ่กิมเมียมมันตันตันหูมันบ่ ล,ลูกลูกค้าว่าคับิวคับิวมันกินน้ำมันลายเนาะตอนนั้นลูกค้าก่อนมาซนะีเซียรถเน้นๆนะเราสิมาลองเปลี่ยนคับิวเนะเาะรับเบิร์ไงไหนใช่ไหมนะคับบิลนี่นนแบบมีรนะ่อ,นะองเบอร์กับตัวม,มันติดอยู่นะสุ่มวันที่คือเก่าแล้วก็ลองสตาร์ทมันก่อน มันแน่นส่วปอุ่งนนินกราพอสุดเตียนก็ลงนี่เขาจะเปลี่ยนเขาดูเนาะวันลูกค้าวตัวใดีบดีแล้วเปลี่ยนเลยที่จริงเนี่ยล่างก็น่าจะได้อยู่แต่ว่ามันแบบเปลือนน้ำมันเนาะใช่ไหา ที่น้ำมันหลายนะ้าวนักเปลี่ยนใหม่ให้ก็นี่เดี๋ยวเขาบีบตัวนี้น้นักเปลี่ยนดูทรงนี้กันเนาะมีใหม่ๆได้แกะกองนะมีจะมีฝาตัวนี้เนาะปิดไว้บนดูดอากาศหน่อยบนอากาศเข้าร่างเลย ก็แบบสไตล์โดนนะมันติดมันติดกันติดยังไงเวลาจะเปลี่ยนนะเขาเปลี่ยนนะอย่าลืมเอาตัวนี้ออกก่อนเด้อเพื่้เราใส่แล้วก็มันเอาออกยางขึ้นฝั่งนี้อ่ะันน็อตมันสองเบื้องให้มันแน่นเนาะแล้วเอาใส่อันตัวนี้ เราเอาห้องตัวนี้นะบินไปสังคุนเนาะซ,ซ,ซื้อซื้อซื้อตัวนี้แต่มาหันไปสังคุนเด้อเพื่อบางคนมีบุหงาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยไปเปลี่ยนสายน้ำมัน,น,มนก่อนน้ำมันกีมหัวแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนใส่ใส่ใส่น้ำมันเรียบร้อย น้ำมันก็เลื่อนแล้วครับเราเอาน้ำมันมาใส่ม bon ันลองใส่ของน้นออกมามันสิออกอีกบ่๋เดี๋ยวใส่ลวดมันน้ำมันเสร็จหมดแล้วเอามาลองติดติด ทุกคนเดีย๋ยวน,นี้บังรถคันนี้นะไปเปลี่ยนครับ,บวิวเปลี่ยนสเตเมมยังเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวว่าไปลองไปลองขี่บัง ลองครับมันใช้เวลาได้หนึ่งนามุกี้เนี่ยมีลูกข้ามาซอมรถเลยนจากที่ใส่งานเฮ้ยเนาะเดี๋ยวนี้มา,า,าดู